นี่คือฝุ่นจากการอบผ้าเที่ยวเดียวนะครับ ที่เป็นผ้าห่มกับผ้าเช็ดตัวนะเนี่ยคุณดูดิเห็นปะ นี่คือฝุ่นผ้าขุยผ้านะครับ ที่กองออกมาจากการอบแห้งรอบนี้นะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ item ที่มันจะทำให้ชีวิตพวกคุณง่ายขึ้น นั่นก็คือเจ้าเครื่องอบผ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ ยัดเข้าไปเปิดเครื่องแล้วก็เลือกโหมด แล้วก็กดเริ่มการทำงาน จากนั้นก็แค่รอให้เครื่องมันทำงานเสร็จนะครับ ก็เอาผ้าออกมาใช้ได้เลยก็คือแห้งสนิทเลย ทีเนี้ยผมจะมาพูดถึงข้อดี ของเจ้าเครื่องนี้แล้วกันที่ผมสัมผัสได้ตั้งแต่ใช้มานะหนึ่งเลยอย่างที่เรารู้กันหน้าฝนน่ะมาตากผ้าแห้งลำบาก คือตากๆอยู่เนี่ยสักพักฝนตกก็ต้องเก็บละ หรือถ้าจะเอามาตากในร่มเนี่ย มันก็จะเจอปัญหาเรื่องกลิ่นอับอะไรพวกเนี้ยนะ ใช่ป่ะแต่เจ้าเครื่องเนี่ยมันแก้ปัญหาเนี่ยให้เราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือเอาออกมาจากเครื่องปุ๊บแห้งเลย แล้วในความแห้งของมันคือมันทำให้ผ้าเราเนี่ยนุ่มด้วย ที่สำคัญความหอมของน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยยังอยู่ครบชัดเจน มันเป็นกลิ่นหอมที่มันเป็น feeling แบบคุณจะหาไม่ได้จากการเอาผ้าไปตากแดดเข้าใจปะแล้วข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมอะเป็นคนขี้เกียจเวลาอากาศร้อนช่วงหน้าร้อนเนี่ย เวลาเราเอาผ้าไปตากตอนที่มันแดดจัดๆอะแม่งร้อนอะไม่อยากออกไปตากแดดอะคุณเป็นปะคือเอาออกไปตากแดดก็ร้อน พอจะออกไปเก็บผ้ามันก็เป็น feel แบบว่าเฮ้ยแดดมันร้อนอะขอทิ้งไว้ก่อน พอทิ้งไว้แล้วปุ๊บผ้ามันหายหอมอะ เออมันตากแดดนานเกินแล้วมันหายหอมมันทุกคน ก็เนี่ยจบที่เจ้าเครื่องเนี้ยจบสุด แล้วนี่ก็คือน้ำที่เราได้จากการอบแห้งนะครับ น้ำมันจะอยู่ตรงนี้ก็เททิ้งไป แล้วก็ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งว่าทุกคน มันอยู่ตรงนี้ มันคือการกองฝุ่นผ้าครับ พวกฝุ่นผ้าขุยผ้าอะไรพวกเนี้ยมันจะถูกกองอยู่ตรงนี้ ซึ่งแม่งเยอะมาก นี่คือฝุ่นจากการอบผ้าเที่ยวเดียวนะครับ ที่เป็นผ้าห่มกับผ้าเช็ดตัวนะเนี่ยคุณดูดิเห็นปะ นี่คือฝุ่นผ้าขุยผ้านะครับ ที่กองออกมาจากการอบแห้งรอบนี้นะ คุณจะเห็นเลยว่าเนี่ย โอ้โหแม่งเยอะมากมันอยู่ข้างในนี้คือแบบ มันเป็นความสะอาดอีกระดับหนึ่งที่ถังปั่นแห้งกับการเอาผ้าไปตากข้างนอกอ่ะมันให้เราไม่ได้ ก็คือเราปั่นแห้งอ่ะฝุ่นผ้ามันก็อยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็พอเอาไปตากข้างนอกก็อาจจะได้ฝุ่นจากข้างนอกเข้ามาในบ้านอีก ทีนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะว่ามันเยอะขนาดไหน นี่นี่คุณดูนี่ นี่ครับ คือแบบโอ้โหเห็นแล้วอีมาก คือเปิดออกมาเจอครั้งแรกที่ผมเจอเลยนะ คันจมูกแบบมันไม่ได้เข้าจมูกผมนะ คือมันเป็นก้อนของมันอยู่อย่างนั้นแหละ แต่แบบโอ้ยมันแบบเห็นแล้วมันคันอ่ะ มันคันตาคันมือคันจมูกอ่ะ เนี่ยพวกเนี้ยคือฝุ่นผ้าครับ ที่มันอยู่กับเราในชีวิตประจำวันไปแขวนในตู้เราใส่เสื้อผ้า เราปูที่นอนเราห่มผ้าเนี่ยไอ้เจ้าพวกนี้แหละครับที่มันทำให้เรารู้สึกแบบคันระคายตามเนื้อตามตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยเรื่องการตากผ้าไม่ว่าจะเป็นลดอาการคันภูมิแพ้หรือว่ามีลูกเล็กนะ ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ ผมใช้ของยี่ห้อ LG อยู่นะครับ เดี๋ยวชื่อรุ่นผมแปะไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะ ตัวนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับทุกคน ก็คือผมใช้ดีผมก็เลยเอามาบอกต่อสำหรับใครที่ดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ